สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า There's Something in the Water ฝันร้ายที่ปลายน้ำ เป็นหนังในปี 2019 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เอียน เดเนียล รับบทผู้ดำเนินเรื่อง และเอเลน เพจ รับบทผู้ดำเนินเรื่อง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงที่พูดถึงสภาวะที่คนในแคนาดาส่วนหนึ่งกำลังเผชิญอยู่ เอเลน เพจ นักสร้างภาพยนตร์ ได้สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐบาลที่เอื้อนายทุนให้สามารถดำเนินธุรกิจได้ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งเอเลนสร้างหนังเรื่องนี้ร่วมกับเอียน เดเนียล เอเลนได้พบกับอิงกฤษผู้ซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติทางสิ่งแวดล้อมในแคนาดา ซึ่งอิงกฤษให้ข้อมูลแก่เอเลนว่าในแคนาดามีชนกลุ่มน้อยกระจัดกระจายอยู่ทั่วลุ่มน้ำ ซึ่งส่วนมากแล้ว บริษัทมักสร้างโรงงานใกล้แหล่งน้ำ และปล่อยของเสียที่ยังไม่ได้รับการบำบัดลงไป ทำให้ชุมชนได้รับผลกระทบต่อสิ่งเหล่านี้ หลังจากนั้น เอเลนจึงเดินทางไปชุมชนในเนวาสโกเชีย แหล่งที่ชุมชนกระจัดกระจายไปทั่ว ทั้งคนผิวสีและชนพื้นเมือง เมืองแรกที่ไปคือ เมืองเชลเบิร์น คนแรกที่เอเลนไปพบก็คือ ลูอิส เดเรล นักเคลื่อนไหวสิ่งแวดล้อมประจำชุมชน เธอเล่าให้ฟังว่า ชุมชนนี้ในปลายปี 1940 ถูกกำหนดให้เป็นแหล่งทิ้งขยะ ไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไป ขยะจากโรงพยาบาลที่ไม่มีการคัดแยก สัตว์ที่ตายแล้วก็มาทิ้งที่นี่ รวมถึงอาหารเปียกต่างๆ ทำให้ขยะกองเป็นภูเขา เมื่อขยะกองเป็นภูเขา รัฐเลยเผาขยะเหล่านั้น เธอเล่าให้ฟังว่าในวัยเด็ก หมอกควันปกคลุมไปทั่วบริเวณหมู่บ้าน เมื่อฝนตกลงมา ขี้เถ้าตกลงสู่พื้น ทำให้กลิ่นติดตัว ตอนไปโรงเรียน ครูก็ถามว่า ทำไมกลิ่นตัวเหมือนขยะแบบนี้ ทำให้รู้ว่าปัญหากลิ่นขยะที่เผาแล้วลอยมาในอากาศรุนแรงแค่ไหน ลูอิสยังขับพาเอเลนตระเวนไปในชุมชน พร้อมทั้งเล่าเรื่องอาการป่วยของคนในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นมะเร็งกันทั้งหมด และตายก่อนวัยอันควรอีกด้วย หลายปีต่อมา ลูอิสได้เป็นกระบอกเสียงผลักดันให้รัฐบาลผ่านพระราชบัญญัติสิทธิขั้นพื้นฐาน ด้านสิ่งแวดล้อม ที่ประกาศว่าทุกคนต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี แต่ก็ได้รับคำเหยียดหยามจากนายกเทศมนตรี ชุมชนต่อไปที่เอเลนไปก็คือพิกโตแลนดิ้ง และได้พบกับมิเชล ฟรานซิส เดนนี่ มิเชลได้เล่าให้ฟังว่า ทุกวันนี้ชุมชนประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการที่โรงงานปล่อยน้ำเสียลงสู่อ่าวโบ๊ท ซึ่งเป็นอ่าวเล็กๆบริเวณชุมชน สาเหตุที่โรงงานสามารถปล่อยน้ำเสียลงสู่อ่าวได้ เนื่องจากเมื่อหลายปีที่แล้ว ปู่ของเธอเป็นทั้งหัวหน้าเผ่าและหัวหน้าชุมชน คนของทางโรงงานได้เข้ามาบอกว่าจะตั้งโรงงาน แต่ปู่ของเธอไม่เห็นด้วยในตอนแรก คนของโรงงานจึงพาปู่เธอไปดูโรงงานบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเมื่อปู่เธอเห็นการบำบัดน้ำเสียก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร จึงเซ็นให้ก่อตั้งโรงงานได้ แต่ความจริงแล้ว โรงงานไม่ได้บำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่อ่าว ทำให้ปัจจุบันผ่านไปกว่า 50 ปี ชุมชนประสบปัญหาทางด้านสุขภาพมากมาย โดยที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือ หลังจากโรงงานปล่อยน้ำเสียลงสู่อ่าวโบ๊ทไม่ถึง 3 วัน ปลาในอ่าวลอยขึ้นมาตายเป็นจำนวนมาก โดยทางรัฐบาลได้ออกกฎว่า โรงงานต้องบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่อ่าว โดยกำหนดให้ทำงานนี้ให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนมกราคม ปี 2020 แต่โรงงานขอยืดเวลาออกไป ชาวบ้านจึงออกมาประท้วง ทำให้รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมออกมาประกาศว่า โรงงานต้องเสร็จสิ้นงานนี้ภายในเดือนมกราคม ปี 2020 เท่านั้น ห้ามยืดเวลาออกไป และชุมชนสุดท้ายที่เอเลนไปก็คือ ชุมชนสตูวีเอก โดยได้เข้าพบกับมิเชลพอลและดอรินเบอร์นาร์ด ซึ่งชุมชนนี้ประสบปัญหาคือ โรงงานจะก่อตั้ง และปล่อยน้ำเค็มลงสู่แม่น้ำในชุมชน ด้วยปริมาณความเค็มที่สูงมาก ทำให้ชุมชนร่วมกันต่อต้านการตั้งโรงงานแห่งนี้ และทั้งสองนำเอเลนไปพบกับแม่ย่า ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของชนพื้นเมือง เหล่าแม่ย่าได้ร่วมประท้วงการสร้างโรงงานนี้ด้วยเช่นกัน พวกเธอเจอปัญหาหลายอย่าง เพราะรัฐบาลเองก็ไม่ได้สนใจอะไรกับชุมชน แต่กลับเข้าข้างฝ่ายโรงงานซะมากกว่า โดยท้ายสุดของเรื่องราว ลูอิสได้ขอยื่นงบสร้างบ่อน้ำสะอาดแก่ชุมชน ซึ่งเรื่องที่เธอยื่นไปก็ได้รับการอนุมัติ ทางด้านมิเชล ทางชุมชนก็ยังไม่ได้บทสรุปว่าจะปิดอ่าวโบ๊ทหรือไม่ เพราะโรงงานไม่ได้ให้คำตอบอะไรมา ส่วนทางแม่ย่ายังคงเรียกร้องไม่ให้ก่อตั้งโรงงานต่อไป จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังดำเนินเรื่องได้น่าติดตามดีครับ เห็นถึงสภาวะที่ชุมชนประสบปัญหาได้ดี และหนังยังเล่าได้ง่ายอีกด้วย พร้อมด้วยบทสรุปที่ยังไม่สิ้นสุดในท้ายเรื่อง เป็นหนังสารคดีที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลย บอกเล่าถึงการกดขี่ของทุนนิยมที่มีต่อชุมชนได้ดีทีเดียว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ